สิเว้าถึงแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ให้คนเอาเงินเป็นตัวตั้ง วิธีการมอมเมาประชาชนทำทุกรูปแบบ ผิดศีลธรรมก็บ่ว่า ในที่สุดพี่น้องเฮาเลยกลายเป็นว่าหยังก็ตามโกงก็ได้ขอให้ กูได้นำ
โอ้แน่นอน
อันนี้คือความเสื่อมนั่นศีลธรรมที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณแล้วผมจะมาตอบคำถามว่าแล้วจังสิมันจะเป็นคนดีไปได้ยังไงเอา
ถูกต้องแล้วบัดนี้ทำทาว่า
ครับ
โน้มน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวมาเฮ็ด
น้อมนำยังไงเนี่ยมันน้อมนำเหมือนไอ้เดิน
เว้าแต่ปาก แต่เจ้าของเป็นทุนนิยม
มันน้อมนำจังไหน
ทุนนิยมให้คนเนี่ยใส่ใจยังฟุ่มยังเฟื่อยเอาเงินในอนาคตเจ้าของมาใส่แล้วให้ลูกให้หลานให้เมียเจ้าของไปเปิดบริษัทอัน
ครับ ครับ
บัตรเครดิตต่างๆ
ครับ
อุ้ยนี่คือแมว
น้อมนำจังไหนเนี่ยทางที่แท้จริงเนี่ย
ฮะ
ชาวบ้านต้องใส่งาน ทุกอย่างอย่างมีเหตุมีผล แต่พอเปิดกองทุนหมู่บ้านสิ่งที่ชาวบ้านซื้อหลายที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือ
อ๋อแน่นอน
แล้วไผขายก็คือบริษัทชินวัตรขาย แกก็โกยเอาโกยเอาทั้งขายเครื่องทั้งขายแบตทั้งขายบัตรโอ้โห
คน
ทุกอย่างเข้ากระเป๋าเจ้าของอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นทุนนิยมมันเลยเฟื่องฟูคนก็เลยบ่หูจักว่าผิดถูกเป็นยังไง
ครับ
จนค่านิยมที่น่าสลดใจ เด็กน้อยเด็กเล็ก นะครับ แลนของหาสิ่งที่เป็นอบายมุขหมดทุกอย่าง
ถูกต้อง
เพื่อว่าเอาเงินมา เท่านั้น
เอ้า
เงินอย่างเดียวเท่านั้น
แค่โทรศัพท์เรื่องเดียวนี่ก็เจ๊งแล้วประชาชนคือหมอว่าน่ะ
โอ้ ครับ
รู้สารพัดรุ่น
ครับ
รอก็มาขายไปเรื่อยๆบัตรนี่นั่นคือส่วนที่หนึ่งนั่นคือหมอเห็นผมเห็นทักษิณว่าเป็นคนดีหรือคนเลวนะ
ครับ อืม อืม
ในสายตาของผมเนี่ยเจ้าเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจ
อืม
การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเอื้อผลประโยชน์ให้กับเจ้าของเนี่ยนี่คือคนเลว
ครับ
พี่น้องฟังผมเด้อนี่คือคนเลว
อืม
ทักษิณในสายตาของผมนี่คือคนเลว
อืม
ยังบ่พอ
ครับ
ศาลตัดสินแล้ว
มายอมรับอีก
ตัดสินอย่างไร
อืม
ยึดทรัพย์
อืม
ทักษิณ 46,000 ล้าน
ครับ
เอ้านี่คนดีบ่ เฮ้ยท่านหมอ
อืม
ในสายตาของผมคนโกงเนี่ยนี่คือโกงชาติกินเมือง
อืม
ผมเป็นนักการเมืองคือหมอ20 กว่าปี
อืม
พวกเขาบ่ได้เรื่องโภคทรัพย์เรื่องทรัพย์สินนี่ยังบ่ได้ไปกอบไปโกงไปโกยยังจนว่าเจ้าของ
อืม
กลายเป็นเทวดา
อืม
แต่ว่านี่เห็นบ่
อืม
เห็นเท่าที่เห็นเนี่ยโกงไป 46,000 ล้านศาลสั่งยึดทรัพย์
นี่แหละพี่น้องบางคนว่าเอ๊ะ
นี่คือคนเลว
พี่น้องบางคนสงสัยเอ๊ะเงินมันหายไปใส่คือเหลือหน่อยใช่มันก็ไปเขาพกเขาหอจังสิแล้ว
ถูกต้อง
เขาคนซุ่มเดียวตระกูลเดียวนี่ ถึง 70,000 ล้าน
ครับ
เนี่ยในขณะที่ว่าศาลง้างออกมาได้อ้าปากออกมาดึงออกมา ได้ 40,000 กว่าล้าน นี่ขันบ่มี ระบบศาลสถิตยุติธรรมที่เพิ่นสู่กับ มาเฟียระดับนี้เนาะ พี่น้องก็สิถือกินไป 70,000 กว่าล้าน
ครับ
แล้วยังจะไปคิดว่าเขามีบุญคุณอีก
ครับ
นี่แหละครับที่ผมอยากกราบเรียนพี่น้อง แฟนรายการ หัวเว้านัวหัวม่วนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่น้องหลายคนบอกว่าไอ้คุณหมอจะไปมองสันเถาะเดี๋ยวเขาจะสั่งเด้เดี๋ยวบ่ได้เป็นผู้แทนเด้ผมก็กราบเรียนพี่น้องทั้งต่อรายการนี้ และพี่น้องที่โทรศัพท์มาคุยกันแล้วหรือว่าเคยพบกันในงานต่างๆว่า ผมนี่ บ่ได้ยึดติดว่าเป็นผู้แทนหรือบ่เป็น แต่ว่าต้องเว้าความจริง
ถูกต้อง
ต้องปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถูก
ต้องอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องผู้ถือ เอารัดเอาเปรียบถึงว่าพี่น้องเฮาส่วนหนึ่งสิบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังผมว่าจักมือหนึ่งนะครับ
ต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจ
เสือแดงสีแดงมาผิดสีน้ำเงินกันลายแล้วล่ะ
จังไรต้องเข้าใจ
บัดนี้ก้อนนี่นะน้อยหนึ่งว่า จังเสียบ่แม่นว่าสิมองข้ามทักษิณข้ามไปบ่ได้
ครับ
แล้วก็พฤติกรรมทักษิณยังมีอีกอยู่หลายอยู่เดี๋ยว
ขำบ่ได้ขำบ่ได้ อ้าวเดี๋ยวบอกกันอีกตอนหนึ่ง
เนาะเอาได้
ตอนสุดท้ายเอาพักจักหน่อยครับพี่น้องครับบึดหนึ่งมาพอกันอีกครับเชิญครับ ครับมาพอกันตอนสุดท้ายครับของรายการเว้านัวหัวม่วน นะครับประจำมือนี้ซึ่งกับผมหมอเปรมเว้าแปนพร้อมครับ
พินิจสิทธิโห
<laughs> มาพอกันอีกคือเก่าครับเอาตอนสุดท้ายมีอย่างสิโซครับ
อ๋อโสกับโสเรื่องทักษิณต่อซะไป
ต่อจากของเก่า เอาต่อเลยครับ
ทักษิณต่อนะเพราะว่าเขาเว้ามาแล้วว่านักวิชาการเนี่ยว่าทักษิณนี่สุดยอดเนี่ยมองข้ามเพิ่นไปซะอย่าเพิ่นมาอยู่ในตัวปัญหา
ครับ ครับ
อย่าเอาเพิ่นเข้ามาอยู่ในแวดวงปัญหา
ครับ
ให้ข้ามไปรวด เอาข้ามได้จังไดในเมื่อทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับท่านนายกทักษิณ
ครับ
ขึ้นอยู่จังไดเอ้าการเริ่ม ชุมนุมเตรียมโตขบวนต่างๆเนี่ยทักษิณ
วางแผนหมด
วางแผนร่วมวิดีโอลิงทวิตเตอร์ โฟนอิน มาตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ่มี
แต่กี้การเมืองไทยบ่มีจักเถื่อ แต่กี้การเมืองไทยนี่คือการต่อสู้ของ
ครับ
โตผู้แทนราษฎร
ครับ
โตนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ เดี๋ยวนี้เป็นระบบการจัดการสมัยใหม่
ครับ
อยู่ไกลปานใดก็โทรมาสั่งความ โทรมากำกับให้เกิดผลต่อ
แมน
การตลาดของเจ้าของ
ถูกต้องแค่ผมเอามานิดๆหน่อยๆได้เนี่ย
ครับ โอ้
รวบมือนั่นมือนี่มาเนี่ย
เกี่ยวกับวิดีโอลิงไหมวะ
วิดีโอลิงอันนี้มาบางส่วน
ครับมันน้อยซะแน่ตัวนี้
โอ้ย
จริงๆมันหลายเติบด้วยเนาะ
ว่ามาแต่ละมือนี่บ่แม่นธรรมดาปลุกระดมปลุกเล่า
เล่าวิดีโอลิงไปจนร้านก๋วยเตี๋ยวดงมุ่นเหล็กแล้วก็ วิดีโอลิงไปได้เดี๋ยวนี้
นั่นแล้ว
เพราะว่าเราต้องการกำกับทุกอิริยาบถของคน
ถูกต้อง
นักประชาธิปไตยมันต้องให้เสรีภาพคนคิดเด้
ถูกต้อง
มันแต่พี่น้องคิดเองว่ามันแมนบ่เฮามีหน้าที่เพียงให้ข้อมูล แต่หน้าที่ในเรื่องคิดเป็นเรื่องของพี่น้อง
ครับ
เห็นป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้พี่น้องเฮา ลองคิดเบิ่งว่าทักษิณเนี่ยวิดีโอลิงมาเท่าใดนี่ เคยเห็นพี่น้องคิดเองบ่
แล้วโบคือกันเด้ <laughs> แต่ละเที่ยเนี่ย
อ้าวเว้าแต่ละเทื่อก็
ไปทั่วทีม
ตลบตะแลงไปเรื่อย
แล้วแต่อยากว่าเบิ่งตัวอย่างบ่
แต่มีอันหนึ่งที่ตรงกันเนาะคือว่าพี่น้องมากันเยอะๆนะครับอีก7 วันเรียบร้อย นี่เว้าตรงกันอยู่
อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งผมว่า
อย่าทิ้งผม
บางทีอ่ะ
<laughs> เอาอันที่ตัวอย่างดูเอาตัวอย่างดูเป็นไหน
หลวงสาวแล้ว ว่าแต่ออกมาปั๊บเสื้อแดงเงียบสนิท เงียบสงัดแล้วขันเว่ายังน้อยๆอยากถืออกหรือถือใจบ่รู้
มีหน้ามาพระเห็ดตัว
โอ้ยพวกนางตีทั้งหลาย เบิ่งยกตัวอย่างเนี่ยเอาอย่างสมมุติตั้งแต่วันที่9 มีนาก็ได้เอาต้นๆเนี่ยเพิ่นบอกว่า ตนอยากบอกผ่านไปยังผบ.เหล่าทัพทั้งหลายว่าวันนี้อย่าไปคิดปฏิวัติแต่ให้ออกทีวีไปบอกนายกลาออกนะว่าไม่เห็นบ่ เป็นนายกที่ไม่มีความสง่างามไปปล้นอำนาจประชาชน หากยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่รับรองว่ามีความสง่างามมากผัดวายุ ไปปล้นอำนาจประชาชนเบิ่งกันนะ
คือคันเป
จักหน่อยดู มันแม่นบ่
็นรัฐบาลที่มาจากพรรคเจ้าของ
ว่าบ่ปล้น
บ่ปนอย่างเช่นนายสมัครเป็นนายกก็ว่าโอ้เป็นประชาธิปไตย
นายสมชาย
นายสมชายก็ว่าโอ้ประชาธิปไตย
เลี่ยงกันว่าท่านฉลองอ่ะ
ทั้งที่เป็นนายกจากสภาชุดเดียวกัน ผู้แทนที่เลือก
ว่าละเลือกตั้งเดียวกัน
ผู้แทนที่เป็นผู้ลงคะแนนเลือกนายกก็คือผู้แทนชุดเดียวกัน
สุดเดียวกัน
แล้วการออกเสียงก็ออกเสียงเปิดเผย
เสียงข้างมากในสภา
เสียงเปิดเผยน้ำ ขานซื้อน้ำว่าผู้นี้เอาไผ
ขานซื้อน้ำถูกต้อง
บ่แม่นว่าให้เขียนกากบาทไปแบบลับเด้
โบแมน
แบบว่า
ยกมือแบบนี้
ขานซื้อเลยขานซื้อเลยว่า
นายพินิจสิทธิโหสิเลือกไผ
สิเลือกไผเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้ มันบ่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนเพียงแต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนบ่หน่อยเขาบอกว่าเอาสมัครก็ล้มเหลวสมชายก็ล้มเหลวเอาลองดูคนได้ที่สองบางทีเกิดมันทำได้
อ้าวคันว่าสมัค
เขาก็เลยยกเอาอภิสิทธิ์ขึ้น
รล่มเหลวสมชายล่มเหลว
ครับ
เทียสามเจ้าคือเรียกร้องคักแท้อยากเป็นนายกอ่ะเจ้าคือโบทรงคนเจ้าของเจ้าเป็นบ้าบ่เนี่ย
คือบ่ทรงพรรคเพื่อไทยลงเนาะ
เฮ้ยเป็นหยัง
ไปทรงเพื่อแผ่นดิน
เป็นหยังเป็นหยังบัดนี้
กิน
ลองว่าดูหมอเป็นหยังอันเนี้ย
สมองเสื่อมบ่ล่ะ เพราะว่ามันบ่มีอย่างเนี่ย
<laughs> โอ้ยน่าเบื่อ
พรรคเพื่อแผ่นดินเสียงอันดับ4อันดับ5พุ่น
น่าเบื่อนายนี่สมัคร
ครับ
พรรคพลังประชาชน
ครับ
นี่สมชายพรรคพลังประชาชน
ครับ ครับ
บัตรที่สามเจ้าของบ่ลงซ้ำ
อืม
ไปเสนอ
อืม
ประชาพมนอก
อืม
ข้ามพรรคไป
อืม
นี่เจ้าก็ตัวเจ้าของแล้วเนี่ยตัวคนแสดงทั้งประเทศ
อืม อืม
ว่าเจ้าของมาเรียกร้องแบบนี้นี่คือ
อืม
สิ่งที่เรียกร้องแต่ในที่สุดเจ้าของก็บ่เอา
อืม
ที่นี่คันเว้าถึงท่านนายกสมัครเนี่ยโอ้น่าเห็นใจน่าสงสาร
ครับโอ้เราก็เสียชีวิตไปด้วยความตรอมใจเด้
เอาเอิ้นเพิ่นมาลงเนี่ย
คันเรายังเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เราก็บ่ทันเป็นหยังเด้
บ่แม่น เอิ้น เขาว่าแมวเด้เอิ้นให้มาลงให้มาซอยพัก
ตอนนั้นสมัครก็ออกจากผู้ว่ากทมใหม่ๆเนาะบ่ทันมีแนวเฮ็ด สมัครก็เลยว่าเอาเขาเห็นมาซอยกับ
มา
มาถือธงนำให้น้องๆเพิ่นว่า
ถูกต้อง
แต่ว่าพ่อได้เป็นปั๊บ คุ้มสมัครบ่ได้ เครียดให้สมัครจังสั่นจังสี่ ในที่สุดก็เลยพ่อสมัคร ถือออกเรื่องกฎหมายนะครับชิมไปบนไปไปผิดกฎหมายเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
ถูก
ก็เลยว่า เอาผู้อื่นเอาไว้เอาผู้ที่กูไว้ใจได้หลายกว่าก็คือเอาน้องเขย
ทั้งที่สมัครยังมีโอกาสมาเป็นอีกได้อยู่เด้
เป็นได้
คันพรรค พลังประชาชนเลือกเนี่ย
พลังประชาชน ครับ
สมัครยังจะได้เป็นนายกรอบที่สองเด้
ยังไงได้ ตอนแรกก็ยังโทรศัพท์บอกสมัครให้สมัครเป็นต่อ
ถูกต้อง
แต่พอหมอหอดมือลงคะแนนไปหักล่ำให้เปลี่ยนเป็นสมชาย
ถูกแล้วที่นี่คนกลุ่มหนึ่งสีน้ำเงินเนี่ย
เขาบ่เห็นด้วย
โดยเฉพาะท่านเนวินเนี่ยถู
เพิ่นบ่เห็นด้วย
กไฟแมวเนี่ยด่าหาว่าเนรคุณหาว่าเป็นคนบ่ดิกบ่ดีหาว่าโอ้ยซุ่มนี่ก็กล้ามคืนแต่เลือดเอาไว้ในใจเจ้าของว่าเอ้าแต่ก่อนท่านนายกทักษิณตัวให้กลุ่มท่านเนวินกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยไปเชิญท่านสมัครมาเป็นหัวหน้าแล้วให้การสนับสนุน
ครับ
แล้วรอบสองเนี่ยท่านกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยก็บอกว่าเอาท่านสมัครนี่แหละเป็นคือเก่าแต่ว่า
คือเก่า
แมว
บ่เอา
บ่เอาบ่
บอกว่าไว้ใจบ่ได้สู่น้องเขยบ่ได้
เอาไว้ใจบ่ได้หรือยังก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลประการทั้งปวงบ่เอาสมัคร
ครับ ครับ
ไปเอาน้องเขยสมัครเป็นยังไงล่ะ วิเคราะห์ต่อดู
สมัครก็ตอมใจแล้ว
โอ้ยลงมาขึ้นรถตู้
เพราะเป็นบอกมะเร็งเดิมอยู่แล้วเพราะตอมใจความเครียดมันก็เกิด
บ่คุย บ่คุยกับไผ เดินส่วนเซ่ขึ้นรถและนับแต่มื้อนั้นก็สุด
ทำถือขากลางสภาเนาะ
ถูกต้องบ่
ครับ
ทั้งที่